โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเป็นจังไดพุ่นน่ะ สุดยอดบ่พุ่นน่ะ ยอดหญ้าตั๊กแตนพ่อแม่พี่น้อง ยอดหญ้าตั๊กแตนของพศสองพันยี่สิบสองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เอ้ยสุดยอดอีหลีพ่อแม่พี่น้องอู้ย ตายตายตาย สุดยอดเลยพุ่นน่ะสับลาบอยู่พุ่นน่ะ แม่มันนี่งามขนาดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหญ้าเธอหลบไปขอถ่ายรูปงามๆจักบาทไหม เออสุดยอดอีหลีอวบขนาด สุดยอดเลยพุ่นน่ะ เอ้ย สุดยอดจะสุดยอดโอ้ย <laughs> จะแม่นข่อยฟีนคักหลายมื้อนี้ สุดยอดสุดยอดอืมอืม อืมอืม เลิศขนาด นี่แม่หญ้าเก็บฮอดหญ้า ยอดหญ้าตั๊กแตนมาหน่อยก็ฮอดหญ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ยเบิ่งแหน่เนี่ย เบิ่งแหน่เนี่ย สุดยอดบ่ เลิศขนาดเลิศขนาดอือหือ อุ้ย ถามว่ายอดหญ้าตั๊กแตนกับยอดผักกูดอันใดแซ่บกว่ากันยอดหญ้าตั๊กแตนแซ่บกว่าจ้ะ <laughs> เปรียบเทียบให้เลย ยอดหญ้าตั๊กแตนอร่อยสุดยอดกว่าเหมือนถั่วฝักยาว มันหวานจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุดยอดอีหลี อุ้ย เลิศขนาด สุดยอดเลย อื้อจะแม่นข่อยฟินข่อยหลายพุ่นน่ะเบิ่งแหน่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เอ้ยพุ่นน่ะ เลิศขนาด สุดยอด บอกแต่คำเดียวว่าสุดยอด เก็บนี่ยิ่งเก็บยิ่งแตกแล้วนี่ยอดเอยอดหญ้าตั๊กแตนนี่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เก็บเลยจ้ะ ไม่ต้องกลัวมันหมด มีอีกเพียบ บานตะไทย บ่ต้องย่านน้องสวยบ่ได้เก็บพ่อแม่พี่น้องจ้ะเหลือรอน้องสวยเพียบจ้ะ ไปหาอีกต่อไปหาต่ออีกจ้ะ ไผว่าบ่ม่วนบ่คักก็มาเบิ่งเอาเด้อจะแม่นมันคักมันแหน่แท้พุ่นน่ะเฮ้ย ยอดหญ้าตั๊กแตนพศสองพันยี่สิบสองมาแล้ว